น้องพนักงานคนนั้นน่ะ นี่ฉันเรียกไม่ได้ยินหรือไง เอ้า yeeyee
เออมิ้นใช่ไหม
คุณผู้หญิงมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ห้อง338อยู่ตรงไหนเหรอคะ
ห้อง338ข้างหน้าซ้ายมือค่ะ
yeeyee เธอแต่งตัวอะไรอะเหมือนเด็กเสิร์ฟเปียบเลย
เหมือนเนาะ เราเพื่อนคนอื่นอะ
คงมาถึงกันหมดแล้วอะเราเข้าไปกันเถอะ
เฮียชัยนะเป็นประธานนักเรียนแต่สมัยเรียนละ
yeeyee เธอนี่เล่นตัวจังเลยนะ มาให้คนอื่นเขารอเนี่ย มาสายขนาดเนี้ยไม่ต้องมาแล้วมั้ง
ดูอย่างมิ้นสิเขามาสายเขายังโทรบอกพวกเราก่อนอะ แต่ yeeyee เธอเนี่ยคงไม่ได้เห็นพวกเราอยู่ในสายตาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเอาหน้ามาสายครึ่งชั่วโมงเองไม่เห็นเป็นไรเลย กว่าจะรวมตัวกันได้ครบแบบเนี้ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
ก็จริงนะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะวันนี้หยีลืมจริงๆอะ
เอาหน่าทุกคน อย่าให้เสียบรรยากาศเลย
เอางี้ละกันงานมื้อนี้หยี
นี่หยี ร้านอาหารที่เนี่ยเป็นของเชฟกระทะทองคำเชียวนะเธอรู้ไหมต่อให้เป็นเฮียชัยเนี่ย ก็ต้องจองล่วงหน้าหลายเดือนเลยนะกว่าจะได้กิน เธอเนี่ยจะพูดอะไรอ่ะคิดให้ดีก่อนนะ หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง
หยี เธอเพิ่งมากินร้านนี้ครั้งแรกใช่ไหม เพราะคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยมีแต่คนฐานะดีๆทั้งนั้น สัปดาห์หนึ่งอะใช้เงินเป็นล้านๆ ดูอย่างมินสิ ปีนี้สร้างบ้านแถวทองหล่อไปตั้งสองหลังแล้วเนี่ย
โอ้ยแกก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น มันเป็นที่ของแฟนฉันอยากซื้ออะไรก็ไม่รู้จักคิดนะ นี่แค่ฉันบ่นว่าอยากได้นะ ไม่เกิน2 นาทีเขาก็ซื้อให้เลย
โหมิ้นแฟนเธอดูแลเธอดีมากเลยนะ
ใช่ว่าเรามากินไปคุยไปดีกว่า มา ขอดื่มให้เพื่อนๆทุกคน
เฮ้ยฉันด้วยฉันด้วย
วันนี้ดีใจมากเลยนะที่เราได้กลับมาเจอกันนะ โห รวมตัวกันครบแบบเนี้ย คิดถึงวันเก่าๆเลยอะ
แล้วนี่เฮียใช้ทำธุรกิจอะไรอยู่เหรอ เห็นแค่ไม่กี่เดือนก็ดูร่ำรวยขึ้นมาเยอะเลยอะ
นั่นสิ ได้ข่าวว่าปีนี้เฮียชัยซื้อเครื่องบินไปตั้งสองลำนี่
จริงๆชัยก็มีเพื่อนคอยช่วยเหลืออยู่อะ ต้องขอบคุณ
ผมว่านะเป็นความสามารถของเฮียชัยเนี่ยตอนที่เขาเป็นประธานนักเรียนเนี่ยทำให้โรงเรียนเราอ่ะได้รับรางวัลเยอะแยะอย่างนี้สิเรียกว่าเจ๋งจริง
นั่นน่ะสิ ก็จริงนะ ตอนสมัยเรียนอ่ะไม่ว่าใครจะเป็นยังไงอ่ะ เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ทุกคนก็ยังเหมือนเดิมนี่แหละ อย่าง yeeyee เนี่ยฐานะแย่ที่สุดก็ตอนสมัยเรียนร้องไห้ขอทุนโรงเรียนทุกปี
ฉันจำได้แล้ว ก็จริงอย่างที่เฟิร์นพูดอะทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
นี่สนุกกันมากเหรอ ยังเป็นงานเลี้ยงรุ่นอยู่ปะ
เฮียชัยใจเย็นๆก่อนก็แค่ล้อเล่นขำๆนะ
คิดว่ามันน่าขำนักเหรอ พอเถอะ ผมไม่อยากกินแล้ว น้องครับ เช็คบิล
เออมื้อนี้เดี๋ยวผมจ่ายเอง เป่าตัง ผมหายไปไหน
มื้อนี้ผมจ่ายเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยีจ่ายเอง
ค่าอาหารทั้งหมด 240,000 บาทค่ะ ต้องการเช็ครายการก่อนไหมคะ
ฮะ200,000
ไม่เป็นไรค่ะตามนั้นเลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
มิ้นเธอถามฉันใช่ไหมว่าฉันทำงานอะไรอ่ะ จริงๆแล้วฉันทำงานในบริษัทของ yeeyee ยาหยีเขาเป็นท่านประธาน ส่วนงานเลี้ยงในวันนี้เนี่ย yeeyee เขาเป็นคนสั่งให้เชิญเพื่อนๆทุกคนมา แล้วร้านเชฟกระทะทองคำเนี่ย yeeyee เขาเป็นคนลงทุนให้เชฟทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมลำบากเรื่องเงินเนี่ย ถ้าไม่ได้หยีเข้ามาช่วยเนี่ย วันนี้คนที่จะโดนดูถูก ก็คงเป็นผมเนี่ยแหละ
ที่จัดงานเลี้ยงในวันเนี้ยพอคิดถึงความรู้สึกดีๆในอดีตแต่เสียดายนะทุกคนเปลี่ยนไปมากเลยอะ
คุณผู้หญิงคะ บัตรค่ะ
พวกเราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันไปมากกว่านี้แล้วอะ ค่อยๆกินกันไปแล้วกันนะ
นี่เรื่องนิสัยดูถูกคนอื่นนั่นแหละนะ งานเลี้ยงรุ่นพังก็เพราะคนอย่างพวกเธออะ
แหมเธอก็แซะเหมือนกันนั่นแหละ